โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายหมอกนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม อาร์ วี นะครับผม โอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ตัวที่ผมจะมาเล่นเหรอ ก็เป็น ดูกันนะครับ จะมาเล่นฮีโร่ตัวอะไร ลง ranking ครับ ลงใน ranking เลย ต้องรอให้เขากดนะครับ ฮีโร่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ เล่น Bright นะครับ Bright ในตำแหน่งป่า รอสักครู่ครับ จับคู่ใหม่ โอเคมาแล้วครับ เล่น Bright ในตำแหน่งป่า
May the light shine upon us.
ผมก็มีเล่น ผมก็มีเล่นอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ถ้าใครอยากจะให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูทรงฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก่อนว่าผมเล่นไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ ก็นั่นแหละ ก็ตามรูปเกมต้องฟาร์มเขาให้ทัน จริงๆผมว่าผมจะมาเล่นนาคอสนะ แต่ว่าเก็บไว้ในคลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้าผมจะมาเล่นนาคอสได้ดู คลิปนี้เอาไบไปก่อน โอเคครับ ฮีโร่ที่เราต้องเจอคือ คืออาเลน เคน ลิเลียนา แวนอาญา ฮีโร่คอมฝั่งเราคือ ฟอร์เรนโมทอส นาตายา ไบแวน นะครับ ฮีโร่คอมฝั่งเราก็น่าจะสู้เขาได้อยู่ ถ้าไม่ไปแจกเขาช่วงต้นเกมก่อนนะ ต้องตามรูปเกมให้ทัน ฟาร์มตามรูปเกมจบให้ทัน แค่นั้นแหละ ก็น่าจะ พอทรงๆไปได้อยู่ แต่ก็รอดูในเกมครับผม ไม่ต้องพูดความจริง รอเข้าเกมสักครู่นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะบอกว่าผมอยู่ในโหมดโซโล่นะ เก็บดาวคนเดียวครับ ไว้ในตำแหน่งป่าผมจะออกรองเท้าก่อนนะ ไม่รู้เป็นอะไรผมออกรองเท้าก่อนตลอดเลย
The most beautiful sight is a world without war.
ผมลองปรับเป็น หกสิบ frame rate แล้วอัดหน้าจอไม่ไหวกระตุก อาญากับ
I fix what I see.
ลิเลียอยู่ด้วยกัน ลาก buff เข้าตรงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแย่ง ฟาร์ม buff ฟ้าไปจบ buff แดงครับ นะแวนอาญาค่อนข้างน่ากลัวนะเกมนี้ แต่ถ้าเราฟาร์มเกิดก็อีกเรื่องนึง ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ฟาร์มก่อนครับ ไม่ได้เก็บแตกก็เลยไม่แรงเท่าไหร่นะ
Even though Idris is gone, I can still hear you.
มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ฟาร์มให้ไวที่สุดนะ จบให้ไวที่สุด ตอนนี้ผมเวลสามแล้วกำลังจะเวลสี่นะ ฟาร์มแล้วไปจบให้ไวที่สุด เลนกลางมี ลิเลียน่า กิลหนึ่งใช้เปิดตาใช้เช็คพุ่มได้ สวยครับผม มอตอสเก็บเกมได้ก็ถือว่าสวย แต่ว่าระวังอาญากับแวนนะ ค่อนข้างแรง อาญากับแวน ค่อนข้างน่ากลัว
I fix what I see.
ให้มอทอสยืนค้ำให้ เราเอามังกรไปนะ เพราะเราเห็น เอ่อ มอทอสโผล่โผล่ละ มอทอสช่วยเราเอามังกรนะ ก็ถือว่าสวย ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ สวยครับผม เราได้มังกรแล้วครับ
Has awakened again.
ก็ถือว่าสวยอยู่ มอทอสเขาเล่นสวยนะ จังหวะเขาดี ก็เรามาวน buff ฟ้าเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยว late game เราค่อยเล่นนะครับ ก็ค่อยเล่นไปก่อน เขาสามารถตอดเราได้เหมือนกัน เอ่อ เคนได้ดาร์กแล้วครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ เคนอยู่ใกล้ๆนะเห็น ตีได้นะ เคนควีน ค่อนข้างแรงครับ ค่อนข้างแรงแล้วก็หายตัวได้ด้วย ค่อนข้างโกงเลย ถ้าสมมติถ้าในแรงสูงๆนี่เขาให้แบน แบนได้นะ เกมเหมือนเกมเมื่อกี้อีกแล้วอ่ะ จะเหมือนเกมเมื่อกี้ไม่ก็มาดูกันครับผม แต่เราไม่ต้องสนใจอะไรครับ เราเน้นฟาร์มอย่างเดียวครับ เน้นเกินนะ เราเป็นป่าเราต้องแบกครับ เฮ้ย ค่อนข้างเจ็บ ค่อนข้างเจ็บ ต้องฟาร์มตามรูปเกมเขาให้ทัน ต้องดูรูปเกมเขา เขาเล่นอยู่ฝั่งนี้ เห็น
Even though Idris is gone, I'm still
ตอนนี้เคนขึ้นไปด้านบนแล้วเรียบร้อย ไม่ได้หยิบลินิสมา ทีมเราไม่ได้หยิบลินิสมา แล้วเขาหยิบพวกแวนอะไรพวกนั้น เขาเล่นฮีโร่ตรงช่วงต้นเกม
Can you
ช่วงต้นเกมคือกากก็คือกาก สวยครับผม เอาอาญาได้นะที่จริงนะ เดี๋ยวขึ้นไปก็ได้นะ ตามขี้ครับผม เอา เราได้นะ ทำไมฟอร์เรนเขาแบบปลาดอกไม่โดนอ่ะ ผมเห็นเมื่อกี้ ปลาดอกไม่โดนเหลืออะไร ทุกอย่าง โมทอสค่อนข้างเล่นดีก็ยืนเป็นนะ แต่ว่าทีมเราก็ไปแจกไม่พักเลยทีเดียว สองต่อเก้าฮะ แนะนำให้เอาป้อมครับผม เกมชนะกันที่ป้อมนะ ได้อยู่นะ เคนมาครับผม โอ้ยโอ้ยแวน ช็อตนี้เราไม่ต้องกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะเสียเวลาฟาร์มนะครับ ขึ้นคีย์ต่อเลยครับ แล้วก็ขึ้นซีรีส์สติง เราจะมีอันตีภายในสิบ สิบสามวิโดยประมาณ ได้นะเพื่อน ได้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  หกต่อสิบเอ็ด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าทีมเรามีคนไปแจกหนึ่งคนนะ พอเลนตายเคนนะครับ ก็อย่างที่บอกไม่ได้หยิบฮีโร่เปิดตามาลำบาก ลินดิสเกมนี้ค่อนข้างสำคัญ แต่ว่า เอ่อ สกิลหนึ่งของไบก็เปิดตาได้นี่ แต่ว่ามัน ผมใช้ไม่ค่อยจะโดนฮะ สวยครับผม แล้วก็เป็นขึ้นซีรีส์สติงเลยนะ ขึ้นเป็นเอา เอาอัตราคลีครับผม ทีมเราค่อนข้างจะเล่นดีนะ แต่ว่าสกอร์เริ่มตามเขาไง เป็นแบบนี้ สกอร์เริ่มตาม ตาม ตามทุกทีในแรงประมาณต่ำๆก็ตาม ช่วงนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะ เข้ามาแบบนี้ก็ตายครับผม แวนอาญาค่อนข้างโกง
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ค่อนข้างโกงเลยกดเข้าอะไรเมื่อกี้เนาะบอกว่าทุกคนจะน่าจะไม่
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ละ เอ่อ เอาได้ใช่ไหม บอกสิเอาได้ใช่ไหม ได้แหละ ป้อมแตกนะ เก้าต่อสิบห้า อันนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ละ แต่ว่าผมจะลองพยายามแบกดู โอ้โอ้โอ้ แวนแรงจัด นี่ขนาดมีแค่ดาบสายฟ้ากับดาบนะเนี่ย แรงมากเลย โอ้ไม่ สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว ผมฆ่าสี่ก็จริงแต่ว่า ทีมเราไปแจกทุกช่วงต้นเกม คอมก็เล่นตรงต้นเกมเลดเกมมีหมด คอมเขามีเลด เลดเกมก็เคน ต้นเกมก็แบ็คไอ แวนนะครับ แวนที่เล่นช่วงต้นเกมโหดนะ ถ้าสมมติถ้าประคองได้ก็คือจะโหดแบบนั้นนะ ผมไม่กล้าออกไปนะ ไม่อยากเสี่ยงต่อ เออ โอ้ กดอันติไม่ทัน แวนซอยฟรีเลย ถึงเกมนี้เป็นยังไงผมก็จะลงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ผมพยายามอย่างเต็มที่ทุกคลิปนะครับ เขามันค่อนข้างตามเลย เพราะทีมเราไปแจก อ่า นาตาย่าแจกประมาณห้าตัว แต่ฟอร์เรนก็ห้าตัว แวนหกตัวครับ แวนทีมเราหก ดูแวนทีมเขาสิอย่างเกิดเลย ของฟูลแล้วเนี่ย ใช้เวลาภายในแป๊บเดียวก็ของฟูลแล้วนะแวนนะ แต่ว่าแวนทีมเราทำอะไรไม่ได้เลย เข้าไปแจก เข้าไปแจกผมเห็น
The most beautiful sight.
ถ้าทีมเราเล่นคอมไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ โดนเคเล่นหมดเลย ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ก็เห็นครับ พยายามอย่างเต็มที่นะครับ ถึงเกมนี้จะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ
I fix what I see.
แวนค่อนข้างแรงเลยนะ แวนอาญาแบบโกงจัด จริงๆคลิปนี้ผมว่าผมจะมาเล่นแบบดีๆนะ แต่ดีๆไม่ได้อะเกมตึงจัดเลย แวนซอยฟรีนะ แวนอาญาซอยฟรี พยายามเล่นนะ ตอนนี้ผมเจ็ดตัวแล้วนะ ผมแบกอยู่ ถ้าเราตายคือทุกอย่างจบอะ เพราะผมแบกทีมอยู่ตอนนี้ เอาเลือดนิดหน่อย เอาเบสเลือดนิดหน่อยก็จะต้องเป็น เอ่อ สเปียร์ลอสลองกินุสนะครับ ถ้าจะเอาเบสเลือดนิดหน่อยนะ หรือถ้าจะเอาแรงไปเลยก็ Morning Star นะครับ แนะนำ แรงๆเลยดีกว่า ผมจะเอาอันติแรงๆ เอาเคนชุดเดียวหายอ่ะ เพราะเคนตอนนี้เขาหายตัวแล้ว เขาอยู่บน ลิเลียน่าอยู่
I fix what I see.
เคนนะครับ ไม่ทัน เลือดน้อยเคนเขาแบบ อย่างแรงเลยเคนเคนเข้าของเกิดเลย โอ้ผมโดนเคนไปเจ็ดพันหก เจ็ดพันหก damage จริง damage กายภาพเจ็ดพันสองผมแบกทีมอยู่ตอนนี้ สกอร์ผมอยู่ที่เจ็ดต่อสี่นะครับ เจ็ดตายสี่ assist สี่ สกอร์ทีมคือสิบห้าต่อยี่สิบแปด ถ้าเขาไม่แจกตรงช่วงต้นเกมผมบอกเลยว่าผมเอา เอาหมด แต่ว่า นี่ครับ เงินก็นำทีมของเราแต่ว่า เงินของแวนดูสิ แวนฆ่าไปสิบสองตัว บ้าไปแล้ว ทีมเล่นไม่ได้นะ ก็มี ก็มีแต่ผมคนเดียวที่เล่นได้อะ ฟอร์เรนก็ปาดอกไม่โดน อะไรของเขา ถ้าผมจะเล่น ถ้าผมเล่นให้มัน มันเล่นได้ไหม นี่แหละ ผมเจออะไรในแต่ละวันก็ไม่รู้ ผมพยายามแบกทีมแบบสุดๆแล้ว เก้าตัว ถ้าจะเอาเบิร์ดก็ได้
เกมอะไรมันเกิด
รีบหน่อยก็ดีนะ ได้ยินไหม รีบหน่อยก็ดีนะ จะเปิดไมค์คอทีผมไม่กล้านะ ไปทำงาน ไปทำคลิปนะ ระวังอาเลนนะ อาเลนเข้าหลัง ปิดหมดเลย เอ้ย ฟอเรน เล่นไม่ได้ก็เข้าไปนอ อะไรวะนะ นี่แหละครับท่านผู้ชม ผมต้องเจออะไรในแต่ละวันเนี่ย เออ แหวนอาญาโคตร โคตรโกงเลย สกอร์ทีมก็ สิบแปดต่อยี่สิบสาม เอ้ย สามสิบสาม นะครับ ผมพูดผิดนะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ ผมเล่นคนเดียวอะ ตอนนี้เงินนำ อยู่ที่ หมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่า เล่นไม่ เล่นไม่ได้นะครับ ทีมเราเล่นไม่ได้ ได้ infinite ละ Dark อยู่ฝั่งซ้าย Dark กลาง ต้องเอาแวนให้ได้ ตอนนี้ผมเกิดจัดละ ก็อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าจะเอาหรือเปล่า ระวังนะฟลอเรนติโน เลือดไม่พร้อมอ่ะเข้า หายเลย เขาเป็นคอมโถม เป็นคอมโถม ผมก็เลยแบบ ผมแบกอยู่ประมาณสิบตัว ผมตายห้า ผมแบกอยู่ ดูครับ ดูสกอร์ของเอ่อ ฟลอเรนติโน แล้วก็เพื่อนร่วมทีมผม ฆ่าสี่ตายแปด แต่นี้ผมแบกไหวหรือเปล่า ผมขอถามคนดูหน่อย เนี่ย ผมเจออะไรในแต่ละวันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อย แพ้ไปตามระเบียบฮะ ทีมแจกขนาดนี้ไม่รู้จะแพ้ ไม่รู้จะชนะไป ได้ยังไง เรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม